สวัสดีค่ะ ชาวเมาส์เมาส์สาระค่ะ หวังว่าทุกท่านคงจะสบายดีกันนะคะ คลิปนี้นะคะก็ยังคงเป็นคลิปที่เกี่ยวข้องกับ Clubhouse ค่ะ และต้องบอกว่าขอต้อนรับ ชาวเมาส์เมาส์สาระนะคะ ที่ใช้โทรศัพท์ระบบ Android หรือว่าแท็บเล็ตระบบ Android นะคะ ที่จะสามารถใช้ Clubhouse ได้ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ ซึ่งทาง Clubhouse เนี่ยเขาได้ประกาศออกมาแล้วนะคะว่าทั่วโลกจะสามารถใช้ Clubhouse ได้พร้อมๆกันในวันศุกร์นี้นะคะ ซึ่งก็คือตามประกาศอันนี้เลยนะคะ บางประเทศเนี่ยก็จะสามารถใช้ Clubhouse ได้แล้วนะคะ แต่ว่า ทั่วโลกเลยเนี่ยก็จะใช้พร้อมๆกันได้ภายในวันศุกร์นี้ คือวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะ คลิปนี้เมาเมาสาระก็เลยทำขึ้นมาเพื่อที่จะแนะนำนะคะสำหรับมือใหม่ที่เป็นชาว Android ทั้งหลายนะคะว่าหลังจากที่คุณดาวน์โหลด Clubhouse มาแล้วเนี่ยคุณจะต้องทำยังไงต่อไปเพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลาและคุณก็จะได้เข้าไปสนุกกับการเล่น Clubhouse อันดับแรกนะคะ แน่นอนว่าคุณก็จะต้องหาแอปนะคะ ซึ่งเป็นแอปของ Clubhouse ก็จะไปเจอแอปที่เป็นรูปของผู้หญิงคนนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นอันนี้ค่ะ นี่คือเป็น Official App ของ Clubhouse เลยนะคะ ซึ่งก็อันนี้ หลินก็ได้ลองดาวน์โหลดใน ระบบในแท็บเล็ตที่เป็นระบบของ Android นะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย ในใน iPhone เนี่ยก็จะเป็นหน้าตาของผู้หญิงคนนี้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ คิดว่าในวันศุกร์นี้เนี่ยมันคงจะไม่มีคำว่า Early Access นะคะ ขอให้สังเกตที่รูปคุณผู้หญิงคนนี้นะคะ ว่าเขาเป็นสัญลักษณ์ของ Clubhouse ในช่วงนี้นะคะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยพอคุณเข้าสู่หน้า Clubhouse เนี่ยคุณก็จะไปเข้าที่หน้านี้ ก็คือเป็นหน้าที่ต้อนรับพวกคุณนั่นเองอะนะคะว่าโอเคได้เข้ามาสู่ Clubhouse แล้วโน่นนี่นั่นไป สิ่งที่คุณจะต้องทำถัดไปก็คือตัวนี้ค่ะ get your username นะคะ นั่นก็คือการที่คุณจะต้องเข้าไปตั้งชื่อเพื่อที่จะใช้ใน Clubhouse นั่นเองนะคะกฎของ Clubhouse เนี่ยมันก็มีหลาย ๆ อย่างนะคะ คือไม่ควรจะใช้เป็นชื่อที่ไม่ใช่ชื่อจริง ๆ หรือว่าอาจจะเป็นชื่อที่มีความหมายที่ไม่ดีอะไรแบบนี้ก็จะไม่ถูกอนุญาตให้เป็น username นะคะ ดังนั้นแล้วก็ลองตั้งชื่อกันดี ๆ นะคะ เอ่ออีกกฎของข้อหนึ่งของ Clubhouse ก็คือถ้าสมมติว่าคุณตั้งชื่อ username เข้าไปแล้วเนี่ย อยู่มาวันหนึ่ง เอ้ย รู้สึกว่าชื่อคุณแปลกไม่เป็นที่จดจำได้ง่ายๆ หรืออะไรเงี้ย คุณสามารถเปลี่ยนชื่อ username ของคุณได้ แต่คุณจะเปลี่ยนได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นคุณจะเปลี่ยนไม่ได้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วจะใช้ชื่อไหนก็ลองคิดกันก่อนว่า เอ๊ะ เราจะใช้ชื่อไหนที่ให้มันจดจำง่าย ให้คนเขาเห็นแล้วจดจำเราได้ หรือว่าให้มันเป็นที่เรียกง่ายๆ ก็ลองไปคิดกันดูก่อนนะคะ ว่าเป็นอันไหนดีนะคะ พอหลังจากที่คุณเซต username อะไรของคุณเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะลิงก์ไปที่หน้านี้นะคะ ซึ่งเป็นหน้าที่จะให้คุณเนี่ยต้องใส่เบอร์โทรศัพท์ลงไปนะคะ ตรงธงตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนไปตามประเทศที่คุณอยู่นะคะ คุณไม่ต้องกังวลไปใดๆ ก็คือคุณก็ใส่เบอร์โทรศัพท์อะไรของคุณลงไปนะคะ เพราะว่า Clubhouse แล้วเนี่ยจริงๆมันก็ยังคงจะลิงก์ที่โทรศัพท์มือถือเป็นหลักนะคะ พอหลังจากที่คุณ ใส่เบอร์โทรศัพท์ลงไปเรียบร้อยแล้วคุณกด next เนี่ย มันก็จะไปที่หน้าไปก็คือเป็นหน้าที่เขาจะ Clubhouse จะส่ง โค้ดมาสี่ตัวนะคะ เข้าที่ ข้อความของโทรศัพท์ของคุณ คุณก็ใส่โค้ดตัวนี้ไปแล้วก็กด next ไปนะคะ พอคุณกด next ไปแล้วเนี่ย มันก็จะไปเข้าที่หน้าแรกของ Clubhouse เลย นี่คือหน้าแรกของ Clubhouse เลยนะคะ ก็หลินจะขออธิบายคร่าวๆแล้วกันนะคะ ตรงที่หลินทำไฮไลท์เอาไว้เนี่ย ก็จะเป็นรูปของโปรไฟล์ของเรานะคะ ที่ที่เราจะต้องใส่ลงไปนะคะ ถัดมาที่กระดิ่งตรงนี้เนี่ย จะเป็นตัว notification ก็คือเป็นตัว ที่เขาจะมาบอกเราว่าเอ๊ะ มีใครเข้ามาจอยบ้างหรือว่าคลับไหน ที่คุณเป็นสมาชิกคลับอยู่เขามีจัด เอ่อ topic อะไรบ้างในเวลาไหนในเวลาไหนมันมันก็จะมาขึ้นเตือนที่ตรงกระดิ่งตัวนี้เหมือนกันนะคะ หรือว่าใคร follow คุณอะไรแบบเนี้ยก็จะมาขึ้นเตือนที่กระดิ่งตัวนี้นะคะ ถัดมาตรงนี้นะคะก็จะเป็นปฏิทินค่ะ ปฏิทินตรงนี้เนี่ยก็คือจะบอกว่ามันมี topic ไหนบ้างของห้องไหนหรือของคลับไหนในวันเวลาไหนบ้างมันก็จะมันก็จะมาอยู่ที่ตรงตัวปฏิทินตัวนี้ ซึ่งถ้าคุณคลิกเข้าไปเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเลยของทุกๆวันไปจนถึง ปลายสัปดาห์หรือแม้แต่อาทิตย์หน้าถ้าหากว่ามีบางคนที่เขาได้ทำการเซต หรือว่าตั้ง หรือว่าตั้งหัวข้อเอาไว้แล้วว่าเขาจะมาเปิดคลับกันวันไหนนะคะ ซึ่งคลับตรงเนี้ยคุณเห็นช่องสีเทาๆในอันแรกอันเนี้ยค่ะ มันก็เป็นส่วนหนึ่งของปฏิทินที่จะบอกเราย่อยๆว่าอย่าง เ, เวลา เก้าโมงนะคลับนี้คุณสังเกตว่ามันจะมีรูปบ้านนะนะคะ ถ้ามีรูปบ้านอยู่ข้างหลังเนี่ยนี่คือเป็นชื่อของคลับนะคะ เป็นชื่อของคลับ ตัวสีดำๆตรงนี้จะเป็นชื่อ topic ที่จะคุยกันในวันนั้นประมาณอย่างนี้นะคะ ก็จะมีว่าเวลานี้คลับนี้เขาจะคุยกันเรื่องนี้นะ ถ้าคุณสนใจ คุณก็แตะเข้าไปที่ตรงหัวข้อนี้ได้นะคะ แล้วก็มันก็จะมีเป็นรูปกระดิ่งว่าถ้าถึงเวลาเขาก็จะมาเตือนคุณ ถ้าคุณอยากจะเข้าไปฟังนะคะ ถัดมาก็จะมีช่วงเวลานี้เที่ยงจะเป็นของ คลับนี้นะคะ จะเป็นเรื่องอะไรอะไรแบบนี้ นี่คือภายในแค่วันนี้นะคะ แต่ว่าถ้าคุณต้องการที่จะรู้ เอ่อ หัวข้อหรือว่าห้องอื่นๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูที่ปฏิทินมันก็จะมียาวเหยียดของแต่ละห้องแต่ละเอ่อของแต่ละห้องแต่ละช่วงเวลาทั้งนั้นเลยนะคะ ถัดมาที่เป็นซองจดหมายตรงนี้เนี่ยก็จะบอกคุณว่าคุณมีกี่ อินไว้ คุณสามารถที่จะเชิญใครได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็คือเป็นสรุปง่ายๆสั้นๆนะคะส่วนตรงตัวแว่นขยายตรงนี้นะคะ ก็แน่นอนมันก็คือการค้นหานั่นเอง ค้นหาในที่นี้ค้นหาอะไรได้บ้าง อันดับแรกก็คือค้นหาคลับนะคะ มันจะมีช่อง people แล้วก็คำว่า club ก็คือเราก็เข้าไปดูคลับว่า เอ๊ะ สมมุติเพื่อนเราอยู่คลับอะไรดี สมมุติเพื่อนเราอยู่คลับ เอ่อ คลับรุ่งเรืองสมมุตินะคะ คุณก็เข้าไปพิมพ์คำว่ารุ่งเรืองตรงช่องของคลับ มันก็จะขึ้นมา แล้วคุณก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปดู แล้วก็ขอสมัครเป็น member ได้ เป็นสมาชิกได้ แล้วพอถึงเวลาที่เจ้าของคลับเนี่ย เขาเห็นว่าคุณอยากจะขอเป็นสมาชิกอะไรแบบเนี้ย เขาก็จะ approve คุณ เขาก็จะอนุมัติให้คุณเป็นสมาชิกของคลับได้ลำดับต่อไปนะคะ ส่วนอีกช่องหนึ่งที่บอกว่าเป็นช่องของ people นั่นก็คืออยากต้องการที่จะตามผู้คนที่เป็น celebrity เป็นคนที่บุคคลที่มีชื่อเสียงต่างๆเนี่ยคุณก็พิมพ์ชื่อเขาเข้าไปอะนะคะ แล้วมันก็จะขึ้นเข้ามา คุณก็สามารถไป follow เขาได้ คุณก็จะเวลาที่บุคคลคนเนี้ยที่คุณ follow เนี่ยเขาไปห้องไหนอะมันก็จะมาเอ่อ notify ให้คุณรู้ว่าแบบคนเนี้ยเขาเข้าไปฟังห้องนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย คุณก็ถ้าคุณอยากจะเข้าไปฟังร่วมกับเขาในห้องนั้นก็ก็สามารถที่จะตามเข้าไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถัดมาด้านล่างค่ะที่คุณเห็นเป็น box เป็น box เป็น box เป็นช่องๆนะคะ อันนี้คือห้องต่างๆเลยค่ะของ Clubhouse ที่เอ่อเราทุกคนสามารถที่จะเลือกเข้าไปฟังในห้องไหนก็ได้ อย่างอันนี้นะคะก็จะเป็นคลับนี้ชื่อคลับนี้นะคะ ส่วนหัวข้อที่เขาพูดถึงกันอยู่ถึงเรื่องนี้อยู่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปโปรไฟล์ของคนที่ตั้งห้องแล้วก็ผู้ร่วมสนทนาด้วยนะคะ แล้วตรงนี้ที่คาดออกเนี่ยมันก็จะเป็นชื่อของแต่ละบุคคลที่ฟังอยู่หรือว่าเข้าร่วมอยู่ในห้องนั้นนะคะ ถ้าคุณสังเกตดีๆตรงนี้มันจะมีเป็นเหมือนเครื่องหมายเอ่อที่เป็นมันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของการพูดอะค่ะนะคะ ถ้าถ้าตรงนี้เนี่ยอยู่ที่หลังชื่อใครนะคะ นั่นหมายความว่าคนคนนั้นเนี่ยกำลังอยู่บนแพนลของของการเป็นผู้พูดในห้องห้องนั้นนะคะ แต่ถ้า เอ่อ ไม่มีเจ้าตัวเล็กๆอันเนี้ยก็เท่ากับว่าคนคนนั้นเป็นผู้ฟัง ในหัวข้อหรือในห้องนั้นเท่านั้นนะคะ เฉพาะคนที่ขึ้นไปอยู่บนแพนเนลที่ มีร่วมสนทนากับเจ้าของห้องหรือว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอะไรเนี่ยถึงจะมีสัญลักษณ์อันนี้นะคะเนี่ยค่ะเราก็มาดูว่าแต่ละห้องเป็นยังไงนะคะก็จะเป็นคลับแล้วเขาก็จะมีตั้งห้องต่างๆถ้าคุณสนใจห้องไหนเราก็คลิกเข้าไปเพื่อร่วมฟังแล้วถ้าหากว่า เอ่อคุณอยากจะ ร่วมแสดงความคิดเห็นอะไรยังไงมันก็จะมีปุ่มที่เป็นปุ่มมือนะคะก็คลิกเข้าไปที่ปุ่มมือนั่นหมายถึงว่าคุณยกมือเพื่อที่คุณอยากจะร่วมแสดงความคิดเห็นหรือว่าร่วมวงสนทนาอะไรยังไงด้วย นะคะนี่ก็คือจะเป็นย่อยๆในเรื่องของแต่ละห้องซึ่งก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะไม่ยากจนเกินไปนะคะนะคะและหวังว่าชาวเมาเมาสาระที่ใช้ Android เนี่ยคงจะสนุกกับ Clubhouse ได้ในวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะคะถ้ายังไงก็ลองดูที่หน้าจอหรือว่าย้อนคลิปกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งเพื่อความมั่นใจนะคะว่าถ้าหากว่าคุณดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยคุณจะต้องทำยังไงต่อไปแล้วคุณจะได้สนุกกับ Clubhouse เหมือนกับที่หลายๆคนเขากำลังสนุกสนานและ enjoy กับการฟังใน Clubhouse กันอยู่นะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้ากับเมาส์เมาส์สาระว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่จะนำมาฝากคุณคุณอย่าลืมกดติดตามกันนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ